สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่อง shenwu tianzun EP ที่ 576 ถึง EP ที่ 580 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกาย ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าต้องการใช้พลังหงเหมือนฉีข้าไม่เข้าใจเลยว่าเขาต้องการอะไร แล้วต่อไปเจ้าจะทำอย่างไรล่ะ จักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายยังไม่ตาย หากข่าวนี้เผยแพร่ออกไปแล้วก็ ท่านจักรพรรดิแห่งสวรรค์ข้าคิดแผนได้แล้วล่ะ <laughs>
ครึ่งเดือนต่อมา ด้านโลกในสามอาณาจักรบน เทือกเขาดาบฟูหลง
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า มีอะไรงั้นหรือตั้งแต่ตอนนั้นคนจากนิกายฟูหลงก็หายตัวไป อะไรนะ หายไปที่ใดไม่รู้ ฮะ ในที่สุดจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายก็ปรากฏตัวแล้ว เป็นไปได้ยังไง มันจบแล้ว ในที่สุดข้าก็จะได้กลับบ้านสักที
วัดเทนคุจิ
จักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายมาแล้วงั้นหรือไม่รู้ว่านี่จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่
ณ ประตูอมตะ
อ่อนแอจริงๆ
ณ เทือกเขาทอ เสี่ยวเฉิน
ณ เทือกเขาพระสุเมน นี่มันเรื่องใหญ่ มันจบแล้ว มันจบแล้วจริงๆ คิดว่าข้ามีความรู้ความสามารถมากเพียงใดกัน จักรพรรดิหลี่ยุนเฟยถึงให้ข้าไปคอยจับตาดูเขา จักรพรรดิหลี่ยุนเฟย รีบกลับมาเร็วๆเถิด มิฉะนั้นข้าจะทำอย่างไรเล่า รีบมาจัดการเรื่องนี้สักที
ณ ราชวัง เสี่ยวเฉิน เหตุใดเจ้าถึงได้เป็นแบบนี้ เย่อหยิ่งขนาดนี้เชียวหรือ หลี่ยุนเฟย เจ้าไปอยู่ที่ใดกันแน่ ครึ่งเดือนต่อมา เสี่ยวเฉิน เหตุใดเจ้าถึงยังดูดซับพลังไม่เสร็จสิ้นละห้อง นี่มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ พื้นที่ภายในของเสี่ยวเฉิน
แหวนหยกนี่เป็นอาวุธวิเศษที่อยู่เหนือระดับสวรรค์จริงๆ มันมีพลังมาก ข้าใช้เวลา1 เดือนกว่าจะปรับแต่งมันได้ และแล้วในที่สุดข้าก็ก้าวเข้ามาสู่การบ่มเพาะร่างกายอมตะขั้นที่ 8 ขั้นปลายแล้ว การจะทะลวงระดับอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก เมื่อเทียบกับข้าในชาติก่อนหน้านี้ ข้าในตอนนี้ไม่ได้แย่อะไรเลย มาดูกันสิว่าในห้องโถงนั่นมันคืออะไรกันแน่ ย่า เปิดแล้ว
ฮะ อะไรนะห้อง พื้นที่ภายในของเสี่ยวเฉิน
เฮ้
เสี่ยวเฉิน นี่มันอะไรกันนะห้อง พื้นที่ด้านในจิตสำนึกของเจ้างั้นเหรอย่า เอ๋เสี่ยวเฉิน ความกดดันนี่มันอะไรกันแน่เนี่ย นั่นมันรูปปั้นใครนะห้อง
ข้าจะรู้ได้อย่างไรเล่า เข้าไปกันเถอะ ไม่ว่ายังไง นี่ก็เป็นพื้นที่ภายในของข้า นี่มันมีความกดดันที่ทรงพลังมากอยู่ในที่แห่งนี้แม้ว่าพลังต่อสู้ของข้าจะเต็มเปี่ยมจนเอ่อล้นแต่ข้านั้นรู้สึกว่าข้าไม่สามารถอดทนอยู่ที่นี่ได้นาน
แย่แล้ว
นี่มันอะไรกันน่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เปิดประตูมาได้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้งั้นหรือ
ฮะเสี่ยวเฉินดูที่รูปปั้นสิดูเหมือนว่าจะมีลวดลายอยู่นะ
ฮะเอ๊ะนี่อะไร
ดูนั่นสิ นี่คือมังกรกระดูกล้อห้อง
ดูเหมือนว่าจะเป็นศึกสงครามครั้งใหญ่
ไม่มีบันทึกนี้ในความทรงจำของข้าเลยห้อง
นับตั้งแต่ที่ข้าดูดซับตากษัตริย์ทั้งสี่แล้วทิ้งไว้นอกเมืองพระราชวังนี่ก็ปรากฏขึ้นและที่สำคัญรูปปั้นนี้ก็ยังมีลวดลายของมังกรกระดูกสีขาวและมังกรยักษ์ทั้งหมดนี่ดูเหมือนว่าจะเชื่อมโยงเข้าด้วยกันอะไรล่ะ
อะไรกันห้อง โอ้
เหิมเปลี่ยนไปแล้ว รูปแบบนี้เหมือนกับว่าเขาคือชายผู้ต่อต้านกฎแห่งสวรรค์
ฮะเสี่ยวเฉินเจ้าดูนี่สิที่รูปปั้นนี้มีบันทึกทักษะการต่อสู้เอาไว้บนฝ่ามือด้วย
เหิมฮะนี่มันทักษะก้าวชีวิตแห่งความตาย เทคนิคการชำระล้างร่างกายสมัยโบราณฉบับสมบูรณ์ที่ผู้อาวุโสส่งมอบมันให้กับข้านี่ทักษะก้าวชะตาชีวิตและความตายมันสมบูรณ์แบบมากมากกว่าที่ข้าได้เรียนรู้เป็น10 เท่านี่มันคืออะไรคนคนนี้คือใครกันแน่
เฮ้เสี่ยวเฉินเนื่องจากว่าทักษะนี่เป็นฉบับสมบูรณ์กว่าเจ้าจะลองฝึกฝนดูไหมมันอาจจะทำให้รู้ก็ได้นะว่ารูปปั้นนี้คือใคร
ไม่เลว ก้าวชะตาชีวิตและความตายขั้น1ถึงขั้น3สำเร็จแล้วปรากฏว่าการฝึกฝนก้าวชะตาชีวิตและความตายทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นได้ลองอีกครั้งหนึ่งไม่เลว ดูเหมือนว่าจะยังใช้ไม่ได้ช่างมันเถอะค่อยกลับมาทีหลังก็แล้วกันหากอยู่ที่นี่นานๆข้ากลัวว่าเวลานี้โลกด้านนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายเจ้าดำไปกันเถอะ
ห้องเสี่ยวเฉินเจ้าคิดว่าจะกินมันได้ไหมน่าจะไม่
<laughs> ฮ่า
ร่างกายภายนอก
<laughs> ข้าจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายกลับมาแล้ว
ณห้องโถง พื้นที่สวรรค์และโลก
ทุกคนจักรพรรดิหลี่ยุนเฟยเป็นอันดับหนึ่งคราวนี้เจอตัวจริงจะเป็นอย่างไรนะมาวางแผนกันเถอะไม่มีใครจะกล้าเปิดเผยตัวตนของเขางั้นเลย <laughs> ถือว่านี่เป็นโอกาสที่ดีก็แล้วกัน <laughs> พวกเราทุกคนต่างก็มีงานยุ่งจึงไม่ค่อยมีเวลามาพบปะแต่เมื่อวันนี้เราสามารถมารวมตัวกันได้เราก็ต้องตอบแทนกันและกันแล้วเรื่องจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายจะทำอย่างไร เป็นเรื่องที่ดีที่จักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายกลับคืนมาเพราะว่าในตอนนี้จักรพรรดิหลี่หยวนเฟยได้หายตัวไปแล้วจักรพรรดิแห่งอาณาจักรลึกลับก็แข็งแกร่งมากซะด้วยด้วยการบ่มเพาะร่างกายถึงขั้นสูงสุดของเขาโลกแห่งดาบและโลกโจเทียนมันกำลังจะมีอะไรที่ยอดเยี่ยมเกิดขึ้นมาซะแล้วเดี๋ยวก่อนเหตุใดข้าถึงได้ยินมาว่าจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายไม่ได้ทรงพลังเหมือนแต่ก่อนแล้วโอ้จักรพรรดิซิงหนิวคิดอย่างไรล่ะเนื่องจากมีการรวมตัวกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้แข็งแกร่งที่สุดจะได้รับความเคารพข้าคนนี้จะเข้ามารับหน้าที่สำคัญแทนเอง <laughs> จินหลงเจ้าเนี่ยนะเจ้าก็มีพลังจักรพรรดิแต่ไม่ต่างจากคนอื่นเมื่อพูดถึงพลังการต่อสู้ของเจ้ายังเป็นได้แค่คู่มือของข้าอยู่เลยมีแค่เจ้าที่ไม่คู่ควรนั่นมันก็นานมาแล้วหากว่าเจ้ามั่นใจมากว่าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้ก็มาสู้กันสิได้สู้ก็สู้สิ เข้ามาเลย <laughs> นี่มันพลังไฟประเภทใดกัน <laughs> ไฟนี่เป็นไฟแห่งสวรรค์เป็นไฟดั้งเดิมของข้า ข้าฝึกมันเพื่อยกระดับกระดูกและหัวใจซานหยานดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าเอาไว้สูงเกินไปสินะย่า ระวังล่ะฮะ เปลวไฟระดับสวรรค์มันก็แค่กลอุบายเล็กน้อยเท่านั้น อะไรกันนะน้อยแก เปลวเฟิงเปลวไฟอะไรกันช่างอ่อนแอสมกับเป็นมังกรคิดจะกลืนกินงั้นหรือมีใครอยากจะลองอีกไหม จินหลงนี่เจ้าไม่คิดกลัวจักรพรรดิหลี่หยุนเฟยกลับมาหรือฮะถ้าเขากลับมาแล้วก็ข้าคงต้องยอมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจินหลงจะกลายเป็นผู้นำคงไม่มีผู้ใดโต้แย้งใช่หรือไม่ดี ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรใจกล้ายิ่งนักจากนี้เป็นต้นไปเราจะเคารพการตัดสินใจของจักรพรรดิจินหลงในตอนนี้จักรพรรดิจินหลงได้รับผิดชอบหน้าที่สำคัญเป็นผู้นำทำภารกิจต่อไปจะกลัวอะไรล่ะข้าอยากจะเริ่มใจจะขาดแล้ว จินหลงนี่ไม่เลวจริงๆหากเขาต้องการเป็นที่สนใจก็ปล่อยเขาไปเถอะเจ้ากับข้าก็เงียบๆเอาไว้ดูสถานการณ์ต่อไปหากจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายสามารถซ่อมแซมพลังไปอยู่ในขั้นสูงสุดแล้วข้าก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง
ณ อาณาจักรแห่งดาบ เซียวเฉิน นี่มันคือที่ใดกันละห้อง
นี่คือวังของข้าที่อยู่ในโลกแห่งดาบ
ฮะ เจ้ามีราชวังด้วยหรือ เพราะเหตุใดถึงไม่มาที่นี่ก่อนล่ะ
ก็ข้าต้องเก็บซ่อนตัวตนเอาไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าข้ากลับมา ข้าก็สามารถมาที่วังได้
ที่นี่เต็มไปด้วยพลังงาน ช่างเป็นที่ที่ดีจริงๆ
ใช่แล้วล่ะ ผู้ฝึกฝนร่างกาย ถือว่าโลกแห่งดาบเป็นศัตรูของพวกเขามาโดยตลอด การสร้างราชวังที่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่สูญเปล่า เพราะมีพลังงานเยอะมาก พวกเจ้ารีบฝึกฝนให้ได้ ไปกันเถอะ
ถึงแล้วหรือ
ขั้นแรกจะต้องเป็นตัวของตัวเอง น่าจะดีกว่า จักรพรรดิน้ำแข็งในโลกแห่งดาบมาที่นี่เพื่อมอบของขวัญให้กับจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกาย จักรพรรดิไร้ขอบเขตในโลกแห่งดาบมาที่นี่เพื่อมอบของขวัญให้จักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกาย จักรพรรดิซิงเฉิงแห่งอาณาจักรโจเทียนมาที่นี่เพื่อมอบของขวัญให้จักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกาย เทพสายฟ้าแห่งอาณาจักรดาบมาที่นี่เพื่อมอบของขวัญให้จักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกาย ผู้พิทักษ์ภูเขาพระสุเมนมาที่นี่เพื่อมอบของขวัญให้กับจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกาย นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน1 สัปดาห์ที่ผ่านมาของอาณาจักรแห่งดาบและอาณาจักรโจเทียน
นี่คือการต้อนรับการกลับมาของจักรพรรดิแห่งการบ่มเพาะร่างกายใช่ไหมห้อง
เจ้าเห็นไหมว่าทันทีที่ข้ากลับมาถึงที่นี่ ทุกคนน่าจะรู้ข่าวคราวของข้าแล้ว ไปกันเถอะไปดูกันว่ามีใครมาแสดงตัวกันบ้าง เหิม